สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์เจอกับอาจารย์กานดากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นภายใน 9 วันนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอนะคะ อะไรที่ดีๆก็รับไว้ หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด ชีวิตจะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ จะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Concentration Guidance Priority Harmony นะคะ สามถ้วย สั้นนะคะ Lover ว้าว ไพ่ออกมาดีมากๆนะคะ 6 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ 4 ไม้เท้า ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธนูนะคะ หากคุณกำลังจดจ่อนะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของการเล่าเรียนต่างๆนะคะนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จนะคะคว้าชัยชนะนะมาเป็นของคุณได้ หรือการจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้ศึกษาข้อมูลนะคะ อาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมขอคำปรึกษานะจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็ได้นะคะ เหมือนคุณเป็นมีที่ปรึกษาดี มีคนคอยช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นหัวหน้าเราคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเราก็ได้ที่จะให้คำปรึกษาที่ดีให้ความช่วยเหลือนะคะ ก็ถือว่าเป็นราศีที่มีวาสนาดี มีคนคอยช่วยเหลือนะทำอะไรก็ดูจะได้รับแรง support ที่ดีมากๆ มันก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะที่คุณต้องผลักดันตัวเองต้องพัฒนาตัวเองนะซึ่งพลังงานจากไพ่ก็จะบ่งบอกได้ว่านะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะหากคุณ มีเป้าหมายอะไรที่อยากจะทำให้สำเร็จต้องเพิ่มความพยายามนะเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจนะเอาใจใส่มากขึ้นนะคะก็จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อยากจะให้รับฟังนะคำแนะนำจากคนอื่นบ้างบางทีเราก็ต้องลดอีโก้ของตัวเองลงนะรับฟังคนอื่นมากขึ้นก็อาจจะได้สิ่งดีๆได้ไอเดียดีๆมาปรับใช้นะกับการทำงานมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดีมากๆใครดีกับเรานะเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปความรู้จากบุญคุณคนความกตัญญูนี่แหละที่จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีแคล้วคลาดปลอดภัยไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะนะก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะได้ดิบได้ดีจากความช่วยเหลือนะและก็จากการกระทำของตัวคุณด้วยนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะได้แสวงหาสิ่งที่ใช่นะได้พบเจอสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตนะมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของล้ำค่านะหรือได้ความรู้สึกดีๆจากใครสักคนหนึ่งที่เราคาดหวังไว้ก็ได้นะคะเหมือนเรื่องของความรักนะถ้าเรา ถูกใจใครนะไปจีบใครเขาคนนั้นก็เปิดใจรับคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจนะคะนะจีบใครก็จีบติดเขาคนนั้นเปิดใจนะให้คุณเข้าไปแสดงความรู้สึกดีๆให้กันนะคะก็ถือว่าดวงความรักนะของคนโสดโดดเด่นดีคือถ้าคุณเปิดใจนะมีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะนะได้เจอความรักที่ดีเป็นรักจริงที่คุณอาจจะเฝ้ารอคอยมานานนะคะนะก็จะเกิดความรู้สึกดีมากมายเลยในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่การจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ในการใช้ชีวิตมากมายนะก็ขอให้มีสติในทุกๆการกระทำนะคะมีสมาธินะกับสิ่งที่ทำบางทีเราอาจจะวอกแวกนะคะโลเลอาจจะด้วยความคิดที่มันอาจจะยังไม่นิ่งนะคะเราอาจจะมีความกลัวอยู่ภายในใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็อาจจะมีความกลัวกลัวทำไม่สำเร็จกลัวนั่นกลัวนี่บางทียังไม่ได้ลงมือทำเลยแล้วก็คิดในแง่ลบไปซะก่อนนะคะก็ พยายามคิดในแง่บวกกับตัวเองคิดบวกกับตัวเองคิดบวกกับคนอื่นนะคะแล้วก็สร้างทัศนคติที่ดีกับการใช้ชีวิตก็เชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้นะคะอย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ยากมันเป็นไปไม่ได้นะทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะสิ่งที่ยากมันก็จะอาจจะเป็นสิ่งที่มันท้าทายนะแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเองมันไม่มีอะไรยากเลยนะคะก็พยายามมั่นใจในตัวเองนะคะลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะก็เชื่อเลยว่าสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะนะเหมือนคุณมีพลังมี power มีแรงฮึดสู้ด้วยแหละอาจจะมีเป้าหมายใหญ่ที่คุณอยากจะ อาจทำให้สำเร็จก็ได้นะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีธนูเหมือนได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะมีความสำเร็จนะที่มันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณอาจจะทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับต้องสร้างยอดขายนะต้องได้ยอดขายตามนั้นตามนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ยอดขายเป็นไปตามต้องการปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้หรืออาจจะได้เฉลิมฉลองจากการที่ได้งานใหม่นะคะ ได้บรรจุนะเข้าทำงานสอบได้นะคะสอบเข้าเรียนในสถานที่ต่างๆที่คุณคาดหวังไว้นะได้เรียนต่อมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้หากคุณกำลังรอคอยข่าวดีอะไรสักเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการเงินนะคะหรือเรื่องของความรักนะก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะนะรอคอยเงินสักก้อนหนึ่งก็มีโอกาสที่จะสมหวังหรือรอคอยคนดีๆเข้ามาในชีวิตมาช่วยเหลือมา support นะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะนะมีไพ่ Sun ขึ้นมาด้วยชีวิตดูจะสดใส มีชีวิตชีวามากขึ้นอาจจะด้วยเรื่องที่มันหนักใจเรื่องกังวลใจหรือความทุกข์ความเครียดต่างๆมันกำลังมลายหายไปแล้วนะหากคุณกำลังเจอสิ่งแย่ๆอยู่ในตอนนี้นะคะนะเจอคนแย่ๆนะเจอคนไม่ดีนะสิ่งไม่ดีต่างๆมันก็จะมลายหายไปนะแล้วก็เปิดรับสิ่งดีๆมากมายที่มันจะเข้ามาในชีวิตนะคะนะก็ถือว่าเป็นดวงชะตาเปิดแล้วนะเปิดทางสว่างเปิดทางที่สดใสนะให้กับตัวคุณทำอะไรก็จะดูราบรื่นราบเรียบมากขึ้นไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมาความสำเร็จนะคะความโชคดีกำลังเข้าข้างคุณแล้วนะคะนะมีไพ่ Lovers ขึ้นมาด้วยนะเหมือนมีความรักดีๆเกิดขึ้นหรือมีความรู้สึกดีๆให้กันและกันก็ได้อาจจะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับความรักของหนุ่มสาวอย่างเดียวอาจจะเป็นความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวในเพื่อนฝูงนะคะในกลุ่มเพื่อนฝูงหรืออาจจะได้หุ้นส่วนทางธุรกิจที่ดีก็ได้นะใครที่ทำกิจการของตัวเองนะคะก็มีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วนที่ดีหรือถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนก็มีโอกาสที่จะได้ลูกน้องได้ลูกทีมที่ดีที่จะมาทำให้การทำงานนะคะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนะคะอาจจะต้องมีการแบ่งปันนะสิ่งดีๆให้กับคนอื่นบ้างนะยิ่งให้ก็จะยิ่งได้เราได้รับสิ่งดีๆโอกาสดีๆจากคนอื่นแล้วนะถ้าได้ดิบได้ดีแล้วเราก็ควรจะแบ่งปันสิ่งดีๆนั้นให้กับคนอื่นบ้างอาจจะไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะคือการทำบุญหรือการทำความดีมันก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบอาจจะ ไปช่วยเหลือคนที่เขาด้อยโอกาสนะคะ อาจจะให้ความรู้นะให้โอกาสให้กำลังใจ หรืออาจจะแบ่งปันสิ่งของเครื่องใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ได้นะให้คนที่เขาขาดแคลนก็จะเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะนะการแบ่งปัน การช่วยเหลือนะก็ช่วยในแบบที่ไม่ทำให้ตัวคุณเดือดร้อนนะยิ่งให้ก็จะยิ่งได้เหมือนผลบุญจะหนุนนำทำให้ชีวิตของคุณได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเจอปัญหาอะไรก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะเป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะหากคุณกำลังขอพรนะคะนะคำอธิษฐานในเรื่องอะไรก็ตามมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะขอเงินได้เงินของานได้งานนะคะนะความเฮงความปังก็จะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีธนูแต่สิ่งสำคัญก็คือพยายามนะคิดดีทำดีปฏิบัติดีเข้าไว้นะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราลองลงมือทำเราลองพยายามด้วยตัวของเราก่อนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านชอบนะชื่นชมชื่นชอบคนที่มีความเพียรพยายามนะถ้าท่านเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเราแล้วท่านก็จะดลจิตดลใจให้คุณได้พบเจอหนทางชีวิตที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะนะกันคนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของคุณนะศัตรูหมู่มารคนที่จ้องจะทำร้ายเราเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะเกราะแห่งความดีนี่แหละที่จะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ให้สามารถทำอะไรกับคุณได้นะคะก็ทำบุญนะสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณแล้วก็ที่สำคัญนะคะดูแลนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้ดีก็คือพ่อและแม่ของเราหรือผู้มีพระคุณของเราทุกๆท่านนะคะก็ตอบแทนบุญคุณมีความกตัญญูนะความกตัญญูที่แหละที่จะทำให้คุณนะประสบความสำเร็จได้ดิบได้ดีนะไม่ชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตนะคะนะไพ่4ไม้เท้านะคะความมั่นคงที่เกิดจากการทำงานความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะนะช่วงนี้การเงินก็ค่อนข้างสะพัดดีมากๆนะคิดเงินได้เงินทำอะไรมันก็เป็นเงินนะคะเป็นผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเป็นผลกำไรที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยดีมากๆเป็นช่วงที่คุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวลืมตาอ้าปากได้เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าโชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วนะที่สำคัญเลยคือเราต้องผลักดันตัวเองด้วยนะคะเราอาจจะต้องพยายามอีกนิดนึงนะอดทนให้มันมากกว่านี้หน่อยนะคะนะก็เชื่อเลยว่าความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยมันก็อยู่ไม่ไกลนะมันอาจจะแค่เอื้อมนะแค่เราเอื้อมไปถึงอีกนิดนึงนะคะอดทนอีกนิดนึงมันก็จะสำเร็จแล้วนะก็เชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถแสวงหาสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสมกับคุณได้ แล้วก็จะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่มันเกิดจากการลงมือทำนะจากการกระทำความดีด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะ และนี่ก็คือนะปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายนะคะนะดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าเป็นการเปิดไพ่ ดวงโดยรวมนะคะ ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะคะ ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์นะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะให้ชาวราศีธนูทุกท่าน มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปได้เจอนะปาฏิหาริย์ข่าวดีมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ